สุราดีไม่กลัวตรอกลึกตอนที่ ตอนที่ตอนที่ตอนที่ห้า อืมตอนอะไรเนี่ย โชคดีเหรอโอเค น้ำแกงยา เปียกเสื้อด้านหน้าของเสินเจ๋อชวนไหลลงมาจากมุมปากของเขาจนหมด หมอร้อนใจจนเหงื่อแตกพลั่กเช็ดขมับและหน้าผากตัวเองไม่หยุดป้อนยาไม่ได้แบบนี้หมอพูดคนต้องไม่ไหวแน่ เก๋อชิงชิงยืนถือดาบมองเสินเจ๋อชวนครู่ใหญ่ไม่มีหนทางแล้วหรือมือหมอที่ประคองชามยาสั่นเทาทำเอาช้อนกระทบชามเกิดเสียงดังเขาเอาแต่โขกศีรษะให้เก๋อชิงชิงไม่หยุดหมดหนทางแล้วหมดหนทางแล้วเนี่ยท่านรีบเตรียมเสื่อเถอะ เก๋อชิงชิงทำหน้าลำบากใจเจ้าป้อนยาไปก่อนจากนั้นหมุนตัวเดินออกจากประตู จี้เล่ย จี้เหลยหรือจี้เล่ย จี้เหลยยืนอยู่ด้านนอกเก๋อชิงชิงคารวะอีกฝ่ายใต้เท้าหมอบอกว่าคนไม่ไหวแล้วขอรับ จี้เหลยบีบเปลือกถั่วลิสงจนแตกและเป่าเศษผงจนปลิวว่อนสิ้นใจแล้วหรือเก๋อชิงชิงตอบยังเหลือลมหายใจสุดท้ายอยู่ขอรับจี้เหลยเอามือไพล่หลังและหันกลับมามองเก๋อชิงชิงเจ้าจับตาดูไว้ก่อนที่เขาจะสิ้นใจเขาพับลายนิ้วมือบนคำสารภาพ เก๋อชิงชิงผงกศีรษะมองส่งจี้เหลยจากไปเขายืนอยู่ในลานอีกครู่หนึ่งก่อนสั่งลูกน้องข้างกายไปตามทหารรับใช้มาไม่นานนักทหารรับใช้หลังค่อมที่ห่อตัวด้วยชุดผ้าป่านเนื้อหยาบก็เข็น ก็เข็นก็เข็นอะไรเข็นรถเหรอ ก็เข็นรถ เข้ามายามนี้ท้องฟ้ามืดสนิทแล้วคุกหลวงมีการตรวจตราอย่างเข้มงวดเกอชิงชิงถือโคมส่องดูก่อนให้ทหารรับใช้ผู้นี้ตามตนเข้าไป หมอจากไปแล้วภายในห้องจุดตะเกียงไว้เพียงดวงเดียวเสินเจ๋อชวนนอนอยู่บนเตียงด้วยใบหน้าไร้สีเลือดมือเท้าเย็นเฉียบเหมือนคนตายเก๋อชิงชิงหลีกทางพูดกับทหารรับใช้ท่านอาจี้คนอยู่ที่นี่แล้วทหารรับใช้แกะผ้าเนื้อหยาบห่อหุ้มใบหน้าออกเผยให้เห็นใบหน้าถูกไฟเผาทำลายจนเสียหายเขามองเขาจ้องมองเสินเจ๋อชวนเดินเข้าไปสองก้าวยกยื่นมือสั่นเทาออกไปลูบผมของอีกฝ่ายครั้นเห็นเสินเจ๋อชวนผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก จี้ใครเนี่ยทั้งยังมีคราบเลือดเต็มตัวน้ำตาไหลรินอย่างห้ามไม่อยู่ ชวนเอ๋อจี้กังร้องเรียกน้ำเสียงแหบพระอาจารย์มาแล้ว ท่านรับใช้โอ้ท่านโอ้อาจารย์ เก๋อชิงชิงเป่าโคมไฟให้ดับท่านอาจี้ไม่ต้องกลัวตั้งแต่รู้ว่าเขาเป็นลูกศิษย์ท่าน คนในคุกก็ใส่ใจสอบความสอบสวนก่อนหน้านี้ดูเหมือนร้ายแรงแต่กลับไม่ทำร้ายร่างกายเท่าไหร่ ตอนใช้ทัณฑ์ไม้พรองด้วยเห็นแก่หน้าท่านพี่น้องทั้งหลายจึงยั้งมืออยู่บ้าง รับรองว่าเขาจะไม่พิการในยี่สิบไม้แน่เพียงแต่ขันทีผู้ลงทัณฑ์ในวังแต่ละคนดวงตาคมกริบพวกเราจึงไม่กล้าผ่อนปรนมากนัก โชคดีคุณหนูสามสกุลหวามาทันเวลาหาไม่แล้วพันกงกงจะต้องสงสัยแน่ เส้นผมของจี้กังเป็นสีขาวครึ่งหนึ่งเขาหลั่งน้ำตาอย่างทุกข์ระทมวันหน้าข้าจี้กังต้องขอตอบแทนบุญคุณนี้แน่เหอชิงชิงรีบพูดว่าท่านอาจี้ท่านไฉนจึงพูดเช่นนี้พวกเราพี่น้องทำไปก็เพื่อทดแทนบุญคุณท่านส่งเสริมพวกเราในอดีตทั้งยังเคยช่วยชีวิตพวกเราไว้เขาถอนหายใจใครจะคิดว่ากลางทางจะมีเฉิงหยาจินโผล่ออกมาเท้าคนนั้นคุณชายรองสกุลเซียวมาเพื่อเอาชีวิตจริงๆท่านอาจี้เขายังมีทางรอดหรือไม่ กลางทางมีเฉินยาวชินโผล่ออกมาหมายถึงเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นทำให้เรื่องจะทำไม่ประสบความสำเร็จเฉินเหยาจินเป็นขุนพลในสมัยปลายราชวงศ์สุยมักจะโจมศัตรูวิธีดักซุ่มกลางทาง จี้กางจับชีพจรของเสินเจ๋อชวนฝืนยิ้มเอ่ยว่าเด็กดีวิชาที่อามู่สอนให้เจ้าทำได้ดีมากยามนี้ยังไม่ถึงขั้นเกินเยียวยาอาจารย์อยู่นี่แล้วเจ้าไม่ต้องกลัวเสินเจ๋อชวนมาอยู่กับจี้กางตั้งแต่เจ็ดขวบฝึกวิทยายุทธร่วมกับจีมู่วิชาหมัดมวยสกุลจี้เริ่มต้นด้วยความแข็งแกร่งต้องใช้ควบคู่ไปกับวิชาฝึกจิตสกุลจี้ผู้ใดจิตใจไม่แน่วแน่ย่อมมิอาจฝึกได้จี้กางอยู่บ้านรักสุรายิ่งชีพสอนคนโตแล้วกลับลืมคนเล็กพอจีมู่ได้เป็นพี่ชายทุกครั้งที่เรียนรู้กระบวนท่าหนึ่งก็สอนน้องชายด้วยคิดไปถึงว่าหลายปีที่ผ่านมาเสินเจ๋อชวนเรียนรู้ได้ดีทีเดียว เกอชิงชิงโน้มตัวมาดูแต่ถึงอย่างไรอายุก็ยังน้อยถูกทำร้ายเช่นนี้น่ากลัวว่า <coughs> ขออภัยร่างกายคงได้รับความเสียหายท่านอาจี้ยาที่หมอจ่ายให้ข้าสั่งให้คนอุ่นร้อนใหม่แล้วท่านลองดูว่าจะสามารถป้อนเขาได้หรือเปล่าเสินเจ๋อชวนไข้ขึ้นจนปากคอแห้งผากเขาเจ็บไปทั้งตัวรู้สึกเหมือนนอนอยู่บนถนนใหญ่ในฉีตูและถูกรถม้าที่เข้าๆออกๆบดทับบี้แบน ความเจ็บปวดเหมือนเปลวเพลิงร้อนแรงแผดเผาร่างกายของเสินเจ๋อชวนไม่สิ้นสุดท่ามกลางความมืดเขาฝันเห็นหิมะปลิวว่อนเลือดของจีมู่ความหนาวเย็นในหลุมยุบยังมีเท้าของเซียวชือเหย่ที่ถีบมาที่อกเขา จี้เหลยพูดถูกยามนี้การมีชีวิตอยู่ย่อมต้องทนทุกข์เขาได้รับเลือดเนื้อเลือดเนื้อมาจากเซินเว่ยย่อมต้องรับโทษทัณฑ์เช่นนี้เขาต้องรับผิดแทนเซินเว่ยกลายเป็นคนบาปถูกวิญญาณของคนที่ตายอย่างไม่เป็นธรรมกลดาประนามสุเขาสวมเครื่องจองจำนี้ไปแล้ววันหน้าย่อมต้องก้าวเดินต่อไปพร้อมความหนักอึ้งเช่นนี้แต่เขาไม่ยอมแพ้ ฟันทุกคนง้างออกกระทันหันกระแสความร้อนล่วงผ่านลำคอรสขมของยาทำเอาหางตาเสินเจ๋อชวนเปียกชื้นเขาได้ยินเสียงร้องเรียกอันคุ้นเคยฟื้นลืมตาขึ้นจี้กางป้อนยาให้เขาใช้นิ้วมือหยาบกร้านเช็ดน้ำตาเสินเจ๋อชวนและเอ่ยเสียงเบาชวนเอ๋อชวนเจ๋ออาจารย์เองอาจารย์มาแล้วเสินเจ๋อชวนสะอื้นในลำคอสำลักเอายาน้ำตาออกมาพร้อมกันเขายื่นนิ้วไปเกี่ยวชายเสื้อของจี้กังไว้และก็กัดฟันแน่นเกรงว่านี่จะเป็นเพียงความฝันยามป่วย ใบหน้าของจี้กังอัปรักษ์เขาเบี่ยงศีรษะออกเล็กน้อยหลบแสงจากตะเกียงชวนเอ๋ออย่าได้คิดที่จะตายอาจารย์ยอมมีชีวิตอยู่อย่างอดสูต่อไปเพื่อเพื่อเจ้าคนเดียวเท่านั้นชั่วชีเวลานี้เสินเจ๋อชวนไม่อาจห้ามน้ำตาที่พรั่งพรูออกมาเขาเบนสายตาไปทางอื่นจ้องหลังคาเมื่อสนิทกระซิบเสียงแผ่วอาจารย์ท่ามกลางเสียงลมที่พัดกระโชกรุนแรงแววตาเขาค่อยๆทอประกายใช้ความมุ่งมั่นออกมาข้าข้าข้าจะไม่ตายเขาเอ่ยเสียงแหบแห้งอาจารย์อาจารย์ข้าข้าข้าจะไม่ตายเด็ดขาด วันต่อมาองค์จักรพรรดิเสียนเต๋อปูนบำเหน็จสามทัพนอกจากทหารม้าเหล็กหลีเปิดอยู่นอกเมืองกับทหารรักษาการในมณฑลฉีตงแล้ว ในวังยังจัดงานเลี้ยงนำเหล่าขุนนางเลี้ยงต้อนรับผู้นำทัพทั้งหลาย เซียวจือเย่เปลี่ยนมาสวมชุดขุนนางตอนเข้าไปนั่งทำลายกลิ่นอายสุภาพสำรวมของปัญญาชนรอบด้านจนสิ้นลวดลายสิงโตก่ายเมฆาที่ปักอยู่บนชุดขุนนางสร้างความน่าเกรงขามแต่เมื่อเขานั่งลงสนทนาท่าทางเสเพลไม่จริงจังกลับปรากฏออกมาขุนนางฝ่ายหมุนรอบด้านก้มหน้าก้มตาดื่มสุราจ้องมองเขาไม่หยุดภาษิตว่าพยัคฆ์ไม่มีลูกเป็นสุนัขชนะจะมีเพียงรัฐทายาทเซียวที่รับสืบทอดสิ่งดีๆจากบิดาเล่าพวกเขาต่างพร้อมใจกันจ้องจับผิดท่วงท่ากริยาของเซียวจือเย่รู้สึกว่าความโอหังไม่สำรวมอีกฝ่ายพุ่งปะทะใบหน้าแตกต่างจากเซียวจีหมิงผู้เคร่งขรึมนั่งอยู่ในตำแหน่งสูงกว่าราวฟ้ากับเหว พยัคฆ์ที่ไม่มีลูกเป็นสุนัขหมายถึงบิดาโดดเด่นย่อมมีบุตรที่ไม่ธรรมดา เจ้าอย่าทำเหมือนตัวเองไม่เกี่ยวข้องเลยลูกกวงไปนั่งอยู่ด้านข้างกำชับในเมื่อฝ่าบาททรงปูนบำเหน็จให้เจ้าแล้วประเดี๋ยวต้องเรียกเจ้าให้ยืนขึ้นแน่ เซียวจือฉือเย่ถูผลเหอเถากับฝ่ามือท่าทางใจลอยเล็กน้อยผลเหอเถาคือผลวอลนัทลูกวอลนัท วอลนัทหรือเกาลัดหรอ ท่าทางใจลอยเล็กน้อย ลู่กวงไปหันไปชำเลืองมองเขาเมื่อคืนออกไปดื่มสุรามาหรือเกิดเป็นคนต้องหมั่นหาความสุขใส่ตัวเซียวจือเย่นั่งในท่าที่ไม่สำรวมนับประเดี๋ยวหากเป็นคนกล้าทำตัวเป็นเชียงจวงร่ำกระบี่ข้าจะอาศัยความมึนเมาจากสุราทำตัวเป็นฟานคายต่อหน้าพระพักตร์เช่นนี้ไม่ใช่ได้ประโยชน์ทั้งสองทางหรือ เชียงจวงเป็นน้องชายของเชียงอีจากรัฐฉูในงานเลี้ยงที่หงเหมินเชียงจวงรำกระบี่หมายจะสังหารหลิวปังภายหลังเซียงจวงรำกระบี่จึงกลายเป็นสำนวนหมายถึงคำพูดและการกระทำแตกต่างไปจากจุดประสงค์ที่แท้จริง ฟานไข่เป็นขุนศึกผู้ห้าวหาญของหลิวปังเขาประณามการทำเซียงอี้ที่คิดสังหารหลิวปังในงานเลี้ยงต่อหน้าทุกคนภายหลังสามารถช่วยชีวิตหลิวปังจากเหตุการณ์ลอบสังหารในงานเลี้ยงที่หงเหมินได้ ถึงไหนละ แบบนั้นก็ได้ลูกกวงไปรินสุราแต่การดื่มสุราทำร้ายร่างกายหากเจ้ายังอยากเป็นแม่ทัพที่ดีก็เลิกนิสัยนี้เสียเถิด ถ้าเกิดผิดเวลาเซียวชีเย่โยน เหอเถาผลหนึ่งให้หลูกวงไปบัดนี้ตำแหน่งสีกำพลในแต่ล่าถูกจับจองไปหมดแล้วข้าไม่มีโอกาสได้ทำตัวเป็นวีรบุรุษหรอกวันใดหากท่านไม่ไหวจะลืมบอกข้าล่วงหน้าสักคำถึงเวลาข้าค่อยเลิกสุราก็ยังไม่สายลูกกงไปตอบน่ากลัวเจ้าคงต้องรออีกนานสองคนรอกันครู่หนึ่งดื่มสุราไปได้สักพักเรื่องที่คุยกันในงานเลี้ยงเปลี่ยนเป็นเรื่องสกุลเสินในจงปัวลูกกงไปถือผลหอเขาตั้งใจฟัง เมื่อคืนเห็นบอกว่าคนคนนี้ไม่ไหวแล้วมิใช่หรือเจ้าหุยพูดเสียงเบาอยู่ข้างหลังขอรับเห็นผู้ชายบอกว่าถีบทรงคนนี้ลงปรโลกไปแล้ว เซียวจี้เย่ไม่ปฏิเสธข้าพูดงั้นหรือสองคนมองหน้าเขาโดยไม่เอ่ยคำใดมองอะไรลู่กงไปตอบคนยังไม่ตาย เจ้าหุยพูดบ้างคนยังไม่ตายเซียวจือเย่จ้องหน้าสองคนพักใหญ่เขาจะตายหรือไม่เกี่ยวอันใดกับข้าด้วยพญายมหาใช่บิดาของข้าไม่ลู่กงไปมองขึ้นไปด้านบนต้องรอดูว่าฝ่าบาทจะทรงจัดการอย่างไรเขาดวงแข็งจริงๆเจ้าหุยคุกเข่าอยู่ด้านหลังก้มหน้าก้มตากินอาหารอีกครั้งพูดอย่างไม่ใส่ใจต้องมีคนแอบช่วยเหลือเขาอยู่แน่ ไม่ตายก็พิการเซียวจือเย่ปลายตามองที่นั่งสกุลวาที่อยู่ไม่ไกลออกไปนักไทเฮามีพระชนมายุมากแล้วบัดนี้ได้แต่ทุ่มเทความพยายามอย่างเต็มที่เลี้ยงดูสุนัขไร้เจ้าของตัวหนึ่ง เวรกรรมแท้ๆเจ้าหุยยัดกระดูกซี่โครงชิ้นหนึ่งใส่ปากอย่างไร้ความรู้สึก หลังจากดื่มสุราไปสามคำรบ จักรพรรดิเสียนเต๋อเห็นบรรยากาศเหมาะสมจึงเอ่ยปากว่าจี้หมิง เซียวจี้หมิงถวายบังคมรอรับพระบัญชา จักรพรรดิเสียนเต๋อเอนกายพิงบัลลังก์มังกรคล้ายทนฤทธิ์สุราไม่ไหวเซินเว่ยพ่ายศึกส่วนเรื่องเขาสมคบศัตรูหรือไม่สุดท้ายยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดเช่นนั้นเซินพันรูกุ้ยค้อมกายเอ่ยเสียงค่อยเซินเจ๋อชวนพยากาฝ่าบาทจักรพรรดิเสียนเต๋อเงียบไปครู่หนึ่งแต่กลับไม่ได้พูดต่อหันไปหาไทเฮาแทนเสด็จแม่มีความเห็นเช่นไรภายในงานเลี้ยงเงียบกริบไร้เสียงขุนนางทั้งฝ่ายบุญและฝ่ายบูต่างก้มหน้ารอฟัง ไทเฮาทรงสวมแถบคาดหน้าผากแพรบางสีดำวาดลายมังกรเมฆาสีทองประดับไข่มุกต่างหูไข่มุกร้อยไหมทองประดับมุกเม็ดใหญ่ประทับอยู่บนแท่นที่ประทับอย่างสูงศักดิ์สง่างามเกศาทวีจนเงางามเป็นระเบียบของนางย้อมสีน้ำค้างแข็งไม่มีผู้ใดกล้าบังอาจเงยหน้าจ้องนางตรงๆได้ยินไทเฮาเอ่ยปากว่าสงครามในจงปัวทำลายขวัญกำลังใจของทหารไปมากทั้งหมดล้วนเพราะเสินเว่ยลนลานจนทำอันใดมิถูกแต่บัดนี้เขาเผาตัวตายเองเพราะกลัวความผิดทายาทในตระกูลล้วนเสียชีวิตในสงครามเหลือผู้ที่เกิดจากอนุผู้นี้เพียงคนเดียวการตัดรากถอนคงถอนโคนขัดต่อหลักคุณธรรมและความเมตตาไว้ชีวิตเขาและสอนรู้จักซาบซึ้งในบุญคุณใช่ว่าจะมิได้ขณะนั้นเงียบสงัดลูกกงไปโพร่งออกมากระหม่อมคิดว่าไม่เหมาะพะยาค่ะเขาก้าวออกมาสามก้าวคุกเข่าลงกลางท้องพระโรงไทเฮาทรงเมตตาแต่สงครามในจงปัวไม่เหมือนครั้งก่อนๆเสินเว่ยแม้ไม่มีหลักฐานว่าสมคบฆ่าศึกแต่กลับต้องสงสัยในเมื่อเด็กคนนี้เป็นทายาทของเขาหากไว้ชีวิตมันน่าเกรงว่าจะกลายเป็นหอกข้างแคร่พะยาค่ะไทเฮาจ้องมองลูกกงไปครู่หนึ่งเปลี่ยนซาปัวประจำการอยู่ในทะเลทรายมาหลายสิบปีใช่ว่าจะชนะสงครามทุกครั้งไป เปลี่ยนซาปัว ปัวในบรรดาศักดิ์ในสมัยโบราณของขุนนางจีนกษัตริย์จะแต่งตั้งให้เชื้อพระวงศ์หรือผู้มีความงามความชอบในบรรดาศักดิ์ห้า ขั้นรองจากชั้นอ๋องคือกง โขปัวชื่อและหนานซึ่งแต่ละสมัยมีคำเรียกคำลำดับแยกย่อยแตกต่างกัน ลู่กวงไปตอบบิดาแม้ไม่ได้คว้าชัยทุกครั้งในสงครามแต่ก็เป็นเวลาหลายสิบปีแล้วที่เปียนจินไม่เคยมีข้าศึกข้ามแดนเข้ามาได้ขมุกเม็ดใหญ่ข้างหูไทเฮาขยับไหวก็เพราะเหตุนี้ยิ่งต้องสอนให้เขาจากกฎธรรมเนียมมารยาทและความเมตตาความคุณธรรมทำให้เขาเข้าใจว่าสงครามครั้งนี้ทิ้งหายนะไว้มากมายเพียงใดการฆ่าคนคนหนึ่งง่ายดายนักทหารม้าเปลี่ยนซาย่ำเหยียบเข้ามาในจงปัวสังหารประชาชนชาวต้าโจของข้าไปหลายหมื่นบัดนี้ความอับยศบ้านเมืองยังไม่ถูกลบล้างแล้วเด็กคนหนึ่งมีความผิดอันใดเล่า กระหม่อมก็คิดว่าไม่ผิดพะยะค่ะ รองราชเลขาธิการสภาขุนนาง ไห่เหลียงอีที่เงียบมาตลอดยันโต๊ะลุกขึ้นก่อนจะคุกเข่าลง สภาขุนนางหรือเหนอเก๋อหรือเหนยเก๋อเหนอเก๋อเป็นหน่วยงานการปกครองในสมัยราชวงศ์หมิง หลังยุบตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีประกอบด้วยสมาชิกจากหกกรม มีหน้าที่หารือข้อราชการร่วมกับองค์จักรพรรดิโดยมีราชเลขาธิการเป็นสมาชิกลำดับที่หนึ่ง และได้รับยกย่องเป็นหัวหน้าสภาขุนนางราชเลขาธิการยังเปรียบเสมือนผู้นำขุนนางฝ่ายบนในราชสำนักอีกด้วย ไทเฮามีพระเมตตาแต่เรื่องหาใช่เรื่องเล็กไม่แม้เสินเว่ยจะไม่ได้สมคบข้าศึกแต่หลังสงครามครั้งนี้เขาก็สมควรถูกประหาร อีกทั้งเด็กคนนี้ถูกสอบสวนถึงสามครั้งว่าคำให้การล้วนสับสนไม่ตรงกัน เขายืนกรานว่าเสินเว่ยไม่ได้สมคบข้าศึกเมื่อเขาเป็นบุตรอนุถูกเลี้ยงดูอยู่นอกจวน หากไม่รู้ว่าเสินเว่ยสมคบข้าศึกแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าเสินเว่ยไม่ได้สมคบข้าศึก เห็นได้ว่าเขามีนิสัยเจ้าเล่ห์ไม่อาจเชื่อถือได้เป็นเช่นที่ขุนพลลู่กล่าว เก็บทายาทสกุลเสินไว้วันหน้ามีแต่จะกลายเป็นหอกข้างแคร่ไทเฮาไม่กรีกับเอ่ยว่าไหเก๋อเหล่ารีบลุกขึ้นเถอะไหเก๋อเหล่ารีบลุกขึ้นเถอะ เก๋อเหล่าเป็นคำจะเรียกราชบัณฑิตทำงานในสภาขุนนางอาจเรียกขุนนางอาวุโสในเชิงยกย่องก็ได้ รอจนพันหรูกุ้ยประคองไห่เหลียงอีลุกขึ้นแล้วไทเฮาจึงพูดทุกท่านกล่าวถูกต้องยิ่งนักความคิดข้าไม่ถูกต้อง เรื่องนี้ฝ่าบาทคนตัดสินใจแล้วกันภายใต้สายตาทุกคนที่จับจ้องจักรพรรดิเซียนเตอไอหนักอย่างอ่อนแรงครับผ้าเช็ดหน้าที่พันรูกุ้ยส่งให้ปิดปากเงียบอยู่นานสุดท้ายพูดว่าคำพูดของเสด็จแม่ใช่ว่าจะไร้เหตุผลเด็กคนหนึ่งมีความผิดอันใดแต่ถึงอย่างไรเสินเว่ยก็พาให้ศึกทิ้งเมืองเห็นแก่ว่าก้าวชั่วโคตรของเขาเหลือสายเลือดอยู่เพียงคนเดียวมอบโอกาสในการสำนึกผิดรอลงทัณฑ์ให้เด็กคนนี้ก็แล้วกันจี้เลยพะเยาค่ะ ส่งตัวเด็กคนนี้เข้าไปในวัดเจ้าจุ้ยและจับตาดูอย่างเข้มงวดหากไม่มีคำสั่งห้ามออกมาโดยเด็ดขาด เซียวจุยเหยโยนผลเหอเถาแตกแล้วลงในจานเจ้าหุยถามคุณชายไม่กินแล้วหรือเซียวจือเหยตอบพิการแถมยังเสียหายใครจะต้องการเล่า เจ้าจุยกรอกตามองไปในใจเอ่ยเสียงทุ้มแบบนี้ย่อมดีต่อทุกฝ่ายแล้วไม่ใช่หรือพวกเราไม่สมหวังหรือไม่สมหวังเช่นกันขังไว้ย่อมดีกว่าปล่อยตัวออกมาลูกกงไปเดินกลับมายังที่นั่งและพูดไม่แน่หรอกเซียวจือเหยชี้ตัวเองข้าก็ถูกขังเหมือนกันมิใช่หรือลู่กวงไปกับเจ้าหุยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเช่นนั้นก็ดีทีเดียวจบตอนที่ห้าครับ